หญิงหม้ายของท่านแม่ทัพ ตอนที่ 8 ซูเหยียนมองตามแผ่นหลังบางของลู่ชิงที่วิ่งหายไปในความมืด แล้วหันกลับไปมองกองกำลังชาวหูเหล่านี้ น่าจะมีด้วยกันประมาณ 20 คน พวกเขานั่งอยู่รอบกองไฟมีทั้งชาวเฉียงและชาวเซี่ย ทั้งสองชาติพันธุ์นี้มีลักษณะแตกต่างกัน ชาติพันธุ์เซี่ยนั้นมีลักษณะเด่น และรูปร่างใหญ่กว่าชาติพันธุ์อื่นๆ พวกเขาชอบทารุณสตรี อีกทั้งชอบคว้านท้องและหัวใจ เดิมทีซูเหยียนคิดจะโจมตีพวกเขาขณะยังนั่งล้อมกองไฟ แต่หญิงม่ายแซ่หมาผู้นั้นเข้ามาเสียก่อน ให้พวกเขาไม่สามารถดำเนินการตามแผน รู้ว่ากลิ่นโชยที่หญิงม่ายเข้าใจว่าเป็นกลิ่นเนื้อย่างนั้น เรียกความสนใจให้พวกนางออกมาจากที่พักได้ไม่ยาก เนื่องด้วยว่าซูเหยียนให้กำลังทหารที่มีทั้งหมดซึ่งมีจำนวนไม่มาก วางแผนเข้าโจมตี จึงไม่เหลือทหารคนใดไว้เฝ้าที่พักเลย หญิงม่ายแซ่หมา ซึ่งเดินเข้ามาพบกับชาวหูพวกนี้โดยไม่รู้ตัว ชาวหูต่างไม่รอช้า เมื่อเห็นหญิงม่ายและเด็กสองคนเดินเข้ามาหาพวกเขาเอง ก็ใช้ดาบยาวแทงเด็กสองคนจนสิ้นใจในคราเดียว รวบมัดแขนทั้งสองข้างของเด็กไพล่หลัง คล้ายเตรียมทำอาหาร ชายชาวหูอีกคนฉีกถึงเสื้อผ้าของหญิงม่ายแซ่หมา ที่เปื้อนเลือดกระเซ็นมาจากลูกของนาง ซูเหยียนได้แต่เฝ้ามองหญิงม่ายและลูกของนางถูกฆ่าตายไปต่อหน้า เขากำหมัดแน่น ร่างกายสั่นเทาด้วยความโกรธแค้น แต่ด้วยกำลังทหารที่น้อยกว่า จึงไม่อาจสู้กับชาวหูซึ่งหน้า มืออีกข้างหยิบธนูและคันศร น้าวสายธนูค้างไว้ เล็งไปทางชายชาวเซี่ยที่นอนใกล้กับร่างของหญิงม่ายแซ่หมา เสียงกรีดร้องเจ็บปวดดังขึ้น ธนูปักบนก้นของชายผู้นั้น กระตุ้นความสนใจของทหารชาวหูทั้งหมด บ้างกระซิบกระซาบในภาษาที่ซูเหยียนเองก็ไม่เข้าใจ มีจำนวนหนึ่งชักชวนกันเดินมาทางที่ซูเหยียนหลบอยู่ ซูเหยียนกึ่งถอยกึ่งหยุด พาดธนูขึ้นยิง ชาวหูกำลังเดินเข้ามาในระยะพอเหมาะ ล้มลงทีละคน ก่อนชาวหูเหล่านั้นจะค้นพบที่พักของพวกเขา ทางด้านลู่ชิงวิ่งกลับมาถึงที่พักแล้ว พุ่งไปหาหานซัวที่กำลังหลับอยู่ แขนข้างหนึ่งอุ้มเขาขึ้นมา มืออีกข้างเก็บเสื่อนอนของตนและบุตรชาย หานซัวงัวเงียตื่นขึ้นมา พบว่าสัมภาระบางส่วนอยู่บนหลังของตนแล้ว เมื่อนางเห็นว่าหานซัวตื่นแล้ว ก็ให้เขายืนขึ้นด้วยตนเอง แล้วกระชับสัมภาระบนหลังให้เรียบร้อย หญิงม่ายคนอื่นได้ยินเสียงลู่ชิงตื่น เห็นท่าทางร้อนรนของนางก็ฉุกใจคิดว่าน่าจะเกิดเรื่องบางอย่าง ต่างปลุกบุตรของตนให้รีบเก็บสัมภาระ รวบม้วนเสื่อไว้ ทั้งดึงทั้งฉุดลูกของตนให้วิ่งตามลู่ชิง เห็นนางกำลังวิ่ง กึ่งเดิน เข้าไปในป่าลึก หญิงม่ายคนไหนที่มีลูกตัวโตแล้วก็วิ่งเร็วหน่อย หญิงม่ายคนไหนที่ลูกยังเล็ก ก็มีจางเฉิน ทหารชราเข้ามาช่วยหอบหิ้วไปด้วยกัน บ้างวิ่งนำหน้าลู่ชิงไป ลู่ชิงนั้นไม่เคยหวาดกลัวเช่นนี้มาก่อน ยิ่งไม่เคยพบเห็นเหตุการณ์ที่น่าสยดสยอง ตั้งแต่มาถึงโลกใบนี้ แม้นางเคยฆ่าคนมาถึง3 คนแล้ว ก็ไม่เคยหวาดกลัวจนเนื้อตัวสั่นเทาอย่างห้ามไม่อยู่ หานซัวยังวิ่งเร็วไม่พอ ให้ลู่ชิงวิ่งช้ากว่าหญิงม่ายคนอื่นๆที่ไปไกลแล้ว นางเหลือบไปเห็นหลุมดินเล็กๆ พอที่หานซัวคนเดียวจะมุดลงไปซ่อนตัวได้ ลู่ชิงจัดการซ่อนสัมภาระไว้ใกล้กัน หานซัวคนเดียวมุดลงไปในหลุม นางรีบยื่นมีดสั้นให้เขาถือไว้ ถ้าเจอใครที่เจ้าไม่รู้จัก ใช้มีดนี่แทงเขาแรงๆ ถ้าเจ้ายังไม่พบใครที่เจ้ารู้จัก อย่าไปไหนเด็ดขาด เข้าใจไหม หานซัวรีบพยักหน้ารับ รอที่นี่ แม่จะกลับมารับ แม่จะจำหลุมดินนี้ไว้ ลู่ชิงรีบมองไปรอบๆ จดจำพื้นที่แล้วใช้สนับมือขูดบนต้นไม้หลายต้น ทำสัญลักษณ์ไว้หลายแห่ง ท่านแม่ท่านต้องกลับมารับข้านะ หานซัวกระซิบบอกนาง รอบตัวของพวกเขายังมืด นางเห็นเพียงดวงตากลมโตของหานซัวในหลุมดิน ลู่ชิงพยักหน้าอีก ลูบศีรษะเจ้าก้อนแป้งน้อยของนางแผ่วเบา ลู่ชิงเคลื่อนตัวอย่างรีบเร่งไปทางที่นาง พบกลุ่มชาวหูเมื่อครู่ ตลอดทางนางพยายามทำสัญลักษณ์ไว้ กลัวเหลือเกินว่าในป่าที่นางไม่คุ้นชิน จะทำให้นางกลับไปหาหานซัวไม่พบ ทางด้านทหารที่ซุ่มอยู่ด้านหนึ่ง วางแผน ร่วมทำกับดัก ตาข่ายด้วยคันธนู คิดล่อชาวหูมาติดกับ ตอนนี้ชาวหูเหลือราวๆ8 คน แต่ซูเหยียนหวังจะฆ่าพวกเขาให้ได้ทั้งหมด ลู่ชิงเองวางแผนจะเข้าประชิดกลุ่ม ชาวหูโดยตรง คนกลุ่มนี้ คนหนึ่งถือคบไฟนำทางคนในกลุ่ม กำลังค้นหาพวกนาง เสียงกรีดร้องของหญิงม่ายแซ่หมายังดังก้องในหู ตามด้วยเสียงเนื้อกระทบเนื้อ ที่ทำให้หญิงม่ายสิ้นใจในคราเดียว นางลดเสียงฝีเท้าให้เบาลง เมื่อเข้าใกล้กลุ่มชาวเฉียง คิดจะเข้าหาพวกเขาทางด้านหลัง ชายชาวหูคนหนึ่งที่คอยระวังหลังให้คนทั้งกลุ่ม เป็นชายชาติพันธุ์เฉียง มีใบหน้าสีดำ จุดเด่นอยู่ที่ใบหน้าของเขา สายตาของเขาคอยระแวดระวังแม้กระทั่งเสียงลม แกรบ ลู่ชิงจึงตั้งใจเหยียบกิ่งไม้แห้งให้มีเสียง นางเห็นเขาหันมามองต้นเสียง เดินกลับมาสำรวจ เสียงฝีเท้าของเขาแผ่วเบาราวแมวตัวใหญ่ เขาเดินเข้ามาใกล้ต้นไม้ใหญ่ที่ลู่ชิงซ่อนตัว นางกำหมัดข้างที่สวมสนับไว้ นางมีโอกาสที่จะล้มเขาแค่ครั้งเดียว มิเช่นนั้นนางอาจสิ้นใจด้วยพละกำลังอันมหาศาลของชาวหู เกือบแล้ว ลู่ชิงกลั้นลมหายใจ ตาเหลือบมองเงาบนต้นไม้ เห็นเขาเดินเข้ามาใกล้ต้นไม้ระยะ พอเหมาะ นางก็เหวี่ยงหมัดตรงไปที่ลำคอของเขาทันทีด้วยความเร็วที่มี แต่ชายชาวหูคนนี้ไม่ใช่คนที่นางคิดจะล้มง่ายๆ เมื่อเขารู้สึกถึงลมที่พุ่งเข้ามาก่อนกำปั้นของนางจะถึงตัว เขาถอยหลบ ทำให้หมัดแรกของนางพลาดเป้า กลับกลายเป็นนางส่งมือข้างที่ตน กลับกลายเป็นนางส่งมือของตนให้ผู้อื่นฉวยไว้ ทั้งตัวถูกดึงออกมาจากที่ซ่อน แสงสลัวทำให้ชายคนนั้นเห็นใบหน้าของนาง ลู่ชิงถูกรวบตัวไว้ได้ เห็นแววตาของเขาวิบวับ เปล่งประกายในความมืด ดูเหมือนความตั้งใจที่จะฆ่านางคราแรกเปลี่ยนไป เขารวบตัวนางไว้เฉยๆ เมื่อลู่ชิงเห็นเขารวบมือ นางไว้แต่แรกก็ไม่ขืนตัว เขาโอนอ่อนผ่อนตามแรงของเขา ให้เขาดึงนางออกมาจากที่ซ่อน เห็นเขาจ้องมองหน้าของตนเอง มือข้างหนึ่งถูกรวบไว้ ก็ฉวยมืออีกข้างที่ยังไม่โดนจับ ทุบเข้าที่ลำคอของเขาอย่างแรง กรอบ นางรีบดึงตัวเขามาทางข้างหลังต้นไม้ใหญ่ แล้วใช้สนับมือชกเข้าที่ขมับของเขาอีกข้าง ในเวลาไม่ถึงอึดใจ ชายชาวหูคนนั้นสิ้นใจ ชายชาวหูอีกคนที่รูปร่างเตี้ยกว่าคนแรก เริ่มหันมาหาเพื่อนที่อยู่ข้างหลัง รู้แล้วว่าเพื่อนหายไปก็กระซิบกระซาบกัน ลู่ชิงยังหลบอยู่หลังต้นไม้ รู้สึกว่าตนเองตกอยู่ในสายตาของชายชาวหูอีกคน ดูเหมือนชายชาวหูคนนี้มีสัมผัสที่ไวกว่าคนอื่น เขาไม่เหมือนทหารฝึกใหม่ โดยเฉพาะในตาสีทองแวววับคู่นั้น เมื่อต้องแสงคบไฟ ดูเลือดเย็นและโหดเหี้ยม เขาเป็นคนย่างสดหญิงสาวบนตะแกรงนั่นเอง คราวนี้ลู่ชิงไม่กล้าจู่โจมชายชาวหูคนนี้ พยายามหดตัวอยู่ในที่หลบซ่อน กลมกลืนตัวเองกับกำบังพุ่มไม้ เมื่อร่างสูงกำลังเดินมาทางที่นางหลบซ่อนอยู่ ระยะน้อยกว่า5 ก้าว นางหันซ้าย มองขวา หาที่ซ่อนตัวที่ดีกว่า ออกมา เขาบอกนางเสียงเรียบ